มาเลย ไอ้หมวก เรือไปหมวกอยู่ เป็นไงครับเป็นไงครับ
สุดๆวันนี้
โอเคโหด
ครับ EP นี้สนุกมาก แต่ไม่ต้องไปหาดูแล้วนะเพราะกล้องหายไปแล้ว เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้มีให้ดูมีอยู่ให้ดูแค่นี้แหละไปแล้ว
ไม่มีที่ถ่ายมาคือบริจาค
ศูนย์
ลงน้ำ
ลงน้ำไปหาดูใต้น้ำเลย
แล้วห้ามงองแงด้วยนะเขาบอกแล้วห้ามเอาสิ่งของมีค่าลงไป
你好
เฮ้ยคนจีนอะ อย่างหนึ่ง เนี่ยเอาอีกแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเขาแฟนคลับก็บอกว่าเล่นอะไร
เร็วไปอ่ะ
ว่า
รกตนะครับ ซึ่งสวยงามมากครับ
ลงป่ะ
แล้วแต่เลยเพื่อน
เอาดิ หาที่วางกระเป๋ากันมา
ก็มาเล่นน้ำคลายร้อนกันครับ
เดี๋ยวหาคนน้อยๆก่อนมีคนเยอะ ต้องไปเหลี่ยมตรงนู้นอ่ะ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไป
เด็กชายรามีเป็น
กูตัวใหญ่แต่เสื้อมันตัวใหญ่แต่เสื้อมันใหญ่แต่ตัวกูใหญ่กว่า
เอาตัวนี้ป่ะ
ต้องหลุดนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูมันน้ำใสจริงไหมใช่ไหมครับลูกพี่
ครับผม ถ่ายวิวไว้ด้วย
จัดไป ฮะ ไหน เขาบอกมีจุดเล่น
โอ้โหกูจะเอาเท่ซะหน่อยมึงก็พากูมา
เอาให้ไป
กูต้องพายเหรอ
มึงพายไปดิทำท่าพายสวยๆอ่ะ แกล้งพายสวยอ่ะ เออ เนี่ยตามมันไป ไอ้รูนี้ก็ได้เนี่ยรูตรงเนี่ย
คือไม่เคยกินอ่ะ โอเคนมโคนมโค เหมือนนมต้มป่ะข้างในมันเป็นน้ำตาลปี๊บนะ
อร่อย
เออ <laughs> ลองดิ ที่นี่ครับอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากรครับประจวบคีรีขันธ์ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรียกเป็นนกเลยนะ
ไอ้นี่โดนเพื่อนแย่งแดกหมดเลย
โอ้ยใครจะอุ้มเองโอ้โห
ปากลับมาดูหมาให้ได้แหละ
เอาเหรอพี่พันหมา
หมาวิทยาศาสตร์
ไอตอมห้ามเข้าเฮียห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้า อุ้ย
ได้อยู่ว่ะ
โอ้ดีเลย
โอ้เปิดแอร์แบบ ใช้ได้เลยอ่ะ
โอ้โหเจี๊ยบเจี๊ยบเลยวะ
ที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์ไทยและก็ดาราศาสตร์โลกนะครับ
ก็ทำดีเหมือนกันนะ
ก็จะเล่าถึงดวงดาวต่างๆนักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์ต่างๆนะครับ เหมาะมากครับสำหรับเด็กๆที่สนใจทางวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ดวงดาวต่างๆครับ นี่ครับ มีให้
คนไหนนะที่เอายานกลับโลกไปเลยอ่ะ คนไหนวะคือไมโครเล่น ขึ้นไปถึงไหนวะเนี่ย
My beginning will be as bright as the sun.
กลับเลยนะ
Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.
อ๋อ
There is so much love.
เฮ้ยเฮีย อย่าทักกูดิมันไม่เกี่ยวอะไรสัตว์น้ำเลยวะ
เขาเริ่มก่อนจากวิวัฒนาจากฟากฟ้าสู่
มันเป็นทะเลไหมเหรอวะ
ก็มันก็เขียนอยู่วิวัฒนาการจากฟาก
ปลาขยงปลาแรด นี่ไงปลาแรด ไหนวะ อ้าว นี่ปลานิลเออแต่ปลาแรด
เนี่ยตัว
นี่ไง
อ้วนตับเลยอ่ะ แต่ละตัว ใหญ่
ในฉลามวะ เออวะ
เอออ้วนแม่งนอนกันเละเทะเลยอ่ะ
แต่มันใหญ่จริง
อืม
ยังไงเฮ้ยมึงตื่นแล้วเว้ยตื่นทำงานแล้ว โอ้ยเฮ้ย
ไปไหนครับ กูต้องถามมึงดิครับ มาอีกแล้วเปิดคลิปมาเอาฮาอีกแล้วไปไหนครับ
ไปอุบลครับ
ไม่ใช่ดิ
ไปไหน
ปากเซ
ปากเซครับ
จังไอประเทศอะไร
ไทยมาเลเซีย
โอเคมาเลที่อะไรวะ
ลงอย่างเงี้ย
ไป
สำหรับขบวนที่เราจะใช้เดินทางกันวันนี้ครับเป็นขบวนรถด่วนพิเศษครับขบวนที่ 23 ครับอีสานวัฒนาครับกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานีครับสำหรับรีวิวภายในขบวนรถไฟก็สามารถไปดูกันได้นะครับที่ EP 12 นะครับผม
กินนิดกินหน่อยอ้วกเลยนะครับ
ต้องถ่ายคุณเยอะๆคุณตัวดึงดูดใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น ติดหล่อแล้วไอ้เวรเนี่ย
ไอ้เฮียดูมีความรู้หน่อยดิ
โอ้ยแค่สอบได้ในร้อยก็มีความรู้แล้ว
มั่วก็ได้
ตาม รวยรวย
มันไม่พอค่ะ
ถือเงินกันคนละล้าน
คนมันรวยมีตั้ง4 ล้าน พี่มี10 บาทไหม
ก็จะเป็นลงอุโมงค์ครับจากฝั่งไทยครับแล้วจะไปโผล่อีกทีที่ฝั่งลาวเลย
จำปาสักอ๋อที่นี่มันคือจำปาสักเหรอวะ Welcome to Laos สบายดี สบายดี
ไม่ค่อยสบายช่วงนี้
แหม
ดูเสียงดิ
เสียงไม่ค่อยสบาย65
64 บาท
64โหแพงขาย60 กว่าบาทอะประเทศไทย39 49เอง
เฮ้ยแต่เรามาถึงนี่แล้วเว้ย
เอากินเอาไอ้เหี้ยอยากแดกแดก
ก็มีไฟเดียวเหรอ
น้องแนนชิมหน่อยดิว่า
เหมือนไหมอ่ะ
บิสสัตที่นี่กับบิสสัตที่ไทยเหมือนกันไหม
ก็ค่อนข้างเหลวนะ
มันละลายเร็วจัง
อากาศมันร้อนอ่ะ
อื
มันเพิ่งออกมา
ม
เป็นไง ดีกว่าไทยปะ
เหมือนเป๊ะ
ไม่ เนื้อไอเต็ม มันดูเป็นอันนี้มากกว่า
มันได้เยอะกว่า
เออ สวยว่ะ นี่ครับบรรยากาศวัดภูสะเล่านะครับ หรือคนไทยเรียกว่าภูสะเหลานะฮะ บรรยากาศริมโขงที่เมืองปักเซนะครับ บรรยากาศสวยงามมากพระอาทิตย์ตกดิน เป็นไงวะน้ำจิ้ม
อร่อย
เหมือนไทยไหม เหมือนไทยไหมรีวิวหน่อย
แซ่บอีหลี
เป็นไงน้องแนนน้ำจิ้ม ทำไมทำหน้ากันวะ
เต้าเจี้ยว
มันไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้เหมือนบ้านเราเหรอ
เหมือนผสมน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ
เออเหมือนน้ำจิ้มหมูเต๊ะอะ
ที่หมดเลยอ่ะ
ใช่เหรอ เป็นไงวะ
เหมือนน้ำจิ้มหมูเต๊ะแต่ว่าไม่
มึงสายหน้าคืออะไรอ่ะ หมูสะเต๊ะ
เดี๋ยวขอปรุงก่อน มันไม่เปรี้ยวอ่ะกูชอบกินเปรี้ยวอ่ะ
อ๋อมึงใส่มะนาวนี่ไง ไหนลองดูดิ เออมันอธิบายไม่ถูกว่ะ
มันแบบ
texture มันอะคือหมูสะเต๊ะแต่รสชาติมันไม่ใช่
เค็มๆเหมือนกินมะละกอกับ
<laughs> ไม่เหมือนส้มตำบ้านเราอ่ะ
แล้วเปรี้ยวบีบมะนาวใส่เลย เอาชิมดีกว่า
ปั๊มน้ำได้
และตอนนี้ครับพวกเราเดินทางมาถึงที่ตาดฟานนะครับ ที่ปักเซนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น zipline กันนะครับผม
ครับ
ทำไมรู้สึกว่าตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไอ้นี่น่าติดเลย ไอ้นี่น่าดูหน้ามาดิ
เฮ้ย
ใจว่าดีเลย จริงแล้วเราอยู่กับบ้านชีวิตเราก็ไม่เสี่ยงขนาดนี้นะครับ
อิจฉาไอ้หมึกอะ นอนเปิดแอร์เย็นๆ
ไม่เหมือนพวกเราต้องมาเสี่ยงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ลำบากลำบน
นี่ไง ไปดูก่อนเยสโด
น่าเล่นยังไงวะ เหี้ย กูว่ากูไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยมึงอย่าโชว์ความแพ้ดิ
กูกลัวนะ โอ้ยมึงดู
เขาไปคนเดียว
เออ
นี่ไงเขาไปข้าง
ไม่หมายถึงว่าไงลูกพี่
กูไม่ไหวว่ะ
เป็นไงครับทำใจยัง
ให้ความกลัวเป็นเรื่องของเด็ก
มีซ้อมไหมเหรอ อ๋อนี่ไงซ้อม
ซ้อมเฉยๆ
อ๋อหลัง
เนี่ยซ้อมแค่นี้
ขาอ่อน
เดี๋ยวรอดูไอ้บูมเล่น
ใช่ ป๊อกอะจากนี้ใกล้โรงพยาบาลไหม
สตาฟผมเรียนปฐมพยาบาลมาพี่
อ๋อโอเคโอเคสบายใจขึ้นเยอะเลย
เวลาที่ลูกค้าเป็นลมนะที่ปฐมพยาบาลที่เนี่ยเขาก็จะต่อยท้องก่อน3 ที
เอา
ต่อยเลยไม่เป็นละ
ต่อยเลยต่อยให้หลับเลย
ถ้าไม่ฟื้นค่อยว่าเป็นลม ถ้าไม่ฟื้นก็แสดงว่าลูกค้าแย่
ครับเริ่มของจริงแล้วไป
สำหรับ zipline ที่ตาดฟานนะครับเขาจะแบ่งเป็น 4 ด่านนะครับเป็นการโหนสลิงทั้งหมด 3 ด่าน แล้วก็เป็นการเดินบนสะพานเชือก 1 ด่านนะครับ จุดที่สวยที่สุดอยู่ที่ด่านแรกครับ โหนสลิงผ่านน้ำตกตาดฟานครับระยะทาง 400 เมตรเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะหวาดเสียวและสวยงามแค่ไหนครับ
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
ไหนคือต้นน้ำเถอะ
ต้นอยู่นี่
น้ำมันไหลมาจาก ทางไหนวะ
นู่น ต้นอยู่นู่นเลย
เออ ต้นอยู่ทางซ้าย
ไม่เห็นน้ำฟุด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 เนี่ยเหรอ
เออวันนี้ไง
หรือนี่เปิดก๊อก
เกิดก๊อก ชันหน้าดู
ใช่เปล่า
โอ้โห
ดูจากสภาพทางเร็วไม่น่ารอด
หมดแรงยังครับ
ไม่หมด
เฮ้ยสวย
กูเหรอ
ไป
นี่ต้องดูเหนื่อยเฮี้ยเหนื่อยจริง เหนื่อยมากครับผมแต่เพื่อคุณผู้ชมผมทำได้
โดนไม่
ดูผมด้วยนะเหนื่อยขนาดนี้ดูผมเถอะ
เฮ้ยรอบนี้กูไหวเว้ยรอบนี้กูไหวเจอกัน
เป็นไงบ้างครับรู้สึก
ไหวครับไหวรอบนี้ไหว
ไหวนะ
ก็ก่อนที่จะลงดำน้ำครับ ทางทีมงานเขาก็จะสอนวิธีการใช้ snorkel ก่อนนะครับ ว่าต้องหายใจอะไรยังไงครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ก็สามารถซ้อมก่อนได้ครับผม
ขอเชิญครับนาวิก รายงานตัวด้วยดิ
แสบตา ยังไม่รู้แสบกันแดดว่าแสบน้ำทะเลวะ
ไม่ไอ้นี่ กูทายนั่นอะเสียงเพียวอิ้วอะ มันแสบตา แสบตา
เอาน้ำเย็นล้างตาไหมครับ
กูไม่บอกไอ้เหี้ยอะไรทั้งนั้น
และแล้วเขาก็มีปัญหาแกนะครับผู้ชายคนนี้
ตั้งแต่เอาเควินมาลงทะเลเลย
เมื่อกี้ปัญหาคือใส่ไม่เข้าน้ำเข้า
น้ำไม่เข้าจมูก
ไอ้เหี้ยน้ำตกก็ไม่ได้ทะเลก็ไม่ได้ มึงนอนอยู่บ้านกินเหล้าเถอะ
เดี๋ยวคนแรกมาเลยนะครับ
ไอ้ตอมไปเลยคนแรกมึงอะ
กูเหรอ
เออไปเลย มึงพนักงานสาธิตอะ
ก็จุดนี้นะครับ
เมื่อกี้เขาพาไปไหนเมื่อกี้เขาพาไปไหน
ไปดูปลาครับ
ไม่แล้วเขาทำยังไงมั่ง อธิบายเมื่อกี้เหมือนที่มันอธิบายกูอะ
เขาจะเอาอาหารใส่ข้อมือไว้แล้วก็ โปรยโปรยโปรย
เออ
แล้วให้เราทำท่าอะไรก็ทำท่าไป
อ๋อแล้วปลาก็จะมา
ปลาจะมาตอด
<laughs> เสียงปลาอย่างนี้เหรอ เสียงปลาน่ารักดีว่ะ ไปเดี๋ยวเราตามเราไปดูบ้าง
รูปที่ได้จากที่ทีมงานเขาถ่ายให้ครับไปดูรูปกัน
ตอนนี้ผมเป็นห่วงเพื่อนผมคนเดียวนะครับ มีปัญหากับทุกอย่าง มึงควรอยู่บ้าน
เข้าจมูกคนเนี้ย ทำไมต้องเป็นกู
ฮะ
ทำไมต้องเป็นกู
ภูเขาก็ไม่ได้ ทะเลก็ไม่ดี ผู้หญิงนี่ยิ่งแล้วใหญ่ โอ้โห ตายตาย ชีวิตดีอยู่เดียวเรื่องงานอย่างเดียว แตกอะ
เรือแล้วก็ที่มันถ่ายยากถ่ายแล้วถ่ายแล้วก็อยากหันมาทางนี้
ผู้ประสบภัย ตอนนี้จากนักท่องเที่ยวครับกลายเป็นผู้ประสบภัยเฉยเลย
สวยนะ
ไปไปไป
อยากกระโดดน้ำลงมาแล้วว่ะ
ตอนนี้มึงเอาตัวให้รอดกับไอ้สัตว์ผู้ประสบภัยอยู่เนี่ย
แต่ตรงนู้นไม่ตกนะเว้ย
ฮะ
มันตกแค่ตรงเนี้ย
เนี่ยอะไรที่เป็นเราเนี่ยแม่งตกแม่งเหี้ยหมดอะอะไรที่เป็นเราอะ
ที่เป็นมึงอะ
มึงก็ไปกับกูทุกกันไอ้สัตว์
โกโก้โกโก้แบบ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ ช่องลาออก เอ้ยไม่ใช่ลากิน วันนี้เราพามาที่บึงฉวากนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี โอเคเรามาพบกับแขกรับเชิญกัน ค่ะ เปิดรายการหน่อย
เอาชอปเปอร์เปิดรายการหน่อยลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
เปิดดีๆนะลูก ปลาจระเข้พูดสิปลาจระเข้
ปลาจระเข้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ปลากิตติศักดิ์
ยืนยิ้มหวานกล้องป้ามองกล้องป้า
ชูสองนิ้ว
หันหลังดูปลาดิลูก
เดี๋ยวแม่ให้ดูลูก
ใครบังคับลงมาปะลูก
ชูสองนิ้วด้วยสองนิ้วด้วย
ต้องกลัวลูกมันอยู่ในตู้
ยิ้มให้ป้ามั่งยิ้มให้ป้าหน่อย
สองนิ้ว
ทำเป็นทำเป็นไม่กลัวแล้ว
อ๋อนี่มันเข้ากะ เฮ้ยของอันนี้ตัวจริงไหมเนี่ย
ตัวจริง
ใช่เหรอ
ใช่มันหายใจอยู่
ก็ได้เห็นเหงือกมันขยับเลย
อะไรล่ะอะไรล่ะ
นี่ไง Baby Shark
Baby Shark
Baby Shark เออนี่ไงเอาไอ้เข้ไปดิ
เอาไหมนี่ป้าซื้อให้ เอาอันไหนเลือก
ดีซื้อไปเบเทอร์ป่ะ
เอาตัวนี้เหรอไม่เดี๋ยวป้าซื้อให้เอาไหม
มันเล็กลูกนี่ดีกว่านี่มันเล็กไปลูกเอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่
เอาตัวไหนเลือกชี้อ่ะลูกเดินเลือกก่อนอ่ะเดินเลือก
สี่ตัวก็ได้ลูกป้าเดียซื้อให้
เดินเลือกว่าเอาตัวไหนไป
อ๋ออันนี้ไม่ได้ลูกอันนี้เขาไว้ใส่อย่างอื่นไม่ได้ลูก มันจะตะกร้า ไอพิมพ์ลูกมึงอยากได้นี่ว่ะ
ค่อยค่อยค่อยจัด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 เข้าไป
โอ้ยเหี้ย
ยิ้มหวานๆโบกไม้โบกมือ เอาไปไป
กลัวแล้วพอบอกเอาหัวเข้ากลัวเลย
เป็นไรลูกเป็นไรครับ กลัวเหรอ หน้าซิดเลยอะ
ไม่ alert เลย
กลัวกลัวกลัว
นู้นเสื้อแดง
อ๋อนี่ใช่ไหมเนี่ย
ด้วยอ้าวตายแล้ว
เออมีเว้ย
บอกน้องไปแล้ว
แล้วทำไมตาหลับอย่างนี้ล่ะ
ไม่หลับไม่หลับ
เท่าไหร่อะคะ
มีนะคะ
มีรูปเดียวเนาะ
มีรูปเดียวค่ะพี่100 บาทค่ะ
เออซื้อไปที่ระลึก
ฉันก็ต้องเอาอ่ะ พอรูปฉันรูปลูก
ไหนดูดิ
เดี๋ยวห่อให้นะคะพี่มีขาตั้งให้ได้ค่ะ
สแกนได้ปะ
ไหนตัวจริงอยู่ไหนวะ
ดันมีอีก มีช็อปเปอร์คนเดียว
ใช่ป่ะใครเนี่ย
หล่อไหม
ใครอะ เปอร์
โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินเตินเซินเยิด ที่ เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามนะครับ
ก็เนื้อมันอร่อยดีอ่ะ
Post Office ครับผมหรือว่าไปรษณีย์ เมืองไส้ง่อนครับผม ประเทศเวียดนามนะครับ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับ ญี่ปุ่นได้เข้ามายึดครองประเทศเวียดนามนะฮะแต่หลังจากจบสงคราม คาเฟ่อพาร์ตเมนต์ครับ ก็เป็น อพาร์ตเมนต์เก่านะครับ ที่ดัดแปลงให้ทุกชั้นเนี่ย มีคาเฟ่นะครับ ทุกชั้นทุกห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
กองโจรเวียดกงนะครับ เป็นจุดซ่อนตัวระหว่างการปะทะนะครับ ที่นี่ยังมีเป็นพวกเหมือนกับดักเป็นแบบอุโมงค์ที่ไว้พรางตัว
You cover the leaves around to make the enemy get confused where you are. You hold the handle underneath the knee, arm straight up, always. Go up, down, down, down.
ก็รถถังที่เห็นนี้นะครับ เมื่อกี้ถามเขาแล้วเขาบอกว่าเป็นรถถังที่
อ้าวไม่ยิงเขาเหรอ
Slowly, louder at the end. Mo,
ไฮ บายโย